ตอนนั้นก็วันแรกเนี่ยไปไปพรมแดงของ จี คิว Arab เหมือนกันครับผมเป็น จี คิว เหมือนกัน แล้วก็วันที่สองจะเป็นงานปิดของ Red Sea Film Festival ก็เจอหูศิลปินแบบ global เยอะมากๆ มีแจ็คกี้ชาน มีนาโอมิแคมเบล มีดีเจคาลิบด้วยครับผม แล้วก็หลาย ๆ ท่านเลยเยอะมากจริงๆ ตื่นเต้นคือแจ็คกี้ชานคือนั่งตรงข้ามผมแบบตรงข้ามอย่างนี้เลยครับผม คือ เหมือนผมก็บอกเขาเลยว่าเนี่ยมางานแบบนี้ครั้งแรกนะ ไม่เคยมางานแบบนี้มาก่อนเลย แล้วเขาแบบตื่นเต้นมากๆ เขาก็บอกว่าชิวๆเลยชิวๆเลยเดี๋ยวเขาชวนคุยเองอะไรเงี้ย
มาที่หนึ่งหนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะเพิ่งบินไปกระทบไหล่ดาราดังหลายคนเลยนะคะสำหรับมิวศุภศิษฏ์นะคะกับงานประกาศรางวัล Red Sea Film Festival ด้วยบอกว่าตื่นเต้นมากๆได้เจอดาราที่ชื่นชอบหลายคนมากๆเลยนะคะพร้อมกับอัปเดตด้วยนะคะเป็นอย่างไรในชีวิตช่วงนี้นะคะไปฟังจากหนุ่มมิวค่ะ
ตอนนั้นก็วันแรกเนี่ยไปไปพรมแดงของ จี คิว Arab เหมือนกันครับผมเป็น จี คิว เหมือนกัน แล้วก็วันที่สองจะเป็นงานปิดของ Red Sea Film Festival ก็เจอหูศิลปินแบบ global เยอะมากๆ มีแจ็คกี้ชาน มีนาโอมิแคมเบล มีดีเจคาลิบด้วยครับผม แล้วก็หลาย ๆ ท่านเลยเยอะมากจริง ๆ ตื่นเต้นคือแจ็คกี้ชานคือนั่งตรงข้ามผมแบบตรงข้ามอย่างนี้เลยครับผม คือ เหมือนผมก็บอกเขาเลยว่าเนี่ยมางานแบบนี้ครั้งแรกนะ ไม่เคยมางานแบบนี้มาก่อนเลย แล้วเขาแบบตื่นเต้นมากๆ เขาก็บอกว่าชิวๆเลยชิวๆเลยเดี๋ยวเขาชวนคุยเองอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนขอเบอร์เราไปครับ แล้วบอกว่าถ้ามาไทยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช่เราจะ take care ให้เขาเลย แต่ว่าถ้าเราไปเบจิงเดี๋ยวเราเขาก็ take care ให้เราแทน ปีหน้าจะเน้นเรื่องงานแสดงเยอะครับ ก็ที่บอกได้ตอนนี้ก็เดี๋ยว แผนตอนเนี้ยตอนมีนาคิดว่าซีรีส์เอ้ยละครของช่องวันเรื่องรักร้ายชื่อปัจจุบันรักร้ายนะครับในอนาคตไม่รู้ชื่ออะไรไม่เสียงอะไร
ไม่รู้พี่บอกอะไร
เออพี่บอกพี่พี่บอกพี่บอกก็เรื่องรักร้ายครับที่มีผมแล้วก็ใหม่ดาวิกาแล้วก็เจดครับผม ที่ที่ที่แสดงก็คิดว่าน่าจะ on ประมาณช่วงมีนา แล้วก็จะมีซีรีส์กับ ละครที่เคยถ่ายไว้ด้วยเนี่ยจะ on ประมาณช่วงต้นปีเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยอ่าช่วงสำหรับเกาหลีใช่ไหมครับผมก็เตรียมเตรียมไว้ครับผมกำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะร้องเพลงเกาหลีอะไรยังไงดีครับผมเรื่องโชว์ก็เหมือนกันเพราะว่า คอนเซปต์มันเป็น Ice and Fire ก็จะมีแบบสองธีมน้ำแข็งกับไฟอะไรอย่างเงี้ย
ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะเขาก็บินไปกระทบไหล่นะคะงานพรมแดงนี่แหละนะคะได้
ครับ อืม
contact นะคะได้เจอแจ็คกี้ชานนะคะบอกว่ามีการแลก contact กันด้วย
เฉินหลงใช่ไหม
นะคะใช่
เฉินหลง
นะคะบอกว่าโอ้โห happy มากแบบถ้ามาไทยก็จะต้อนรับอย่างดีเลย
อืม
นะคะแล้วก็อัปเดตเรื่องของผลงานละครอย่าลืมแล้วกันนะคะมีซีรีส์ด้วยสำหรับหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ค่ะ